สวัสดีพี่น้องเอฟซีท่านเนาะ มื้อนี้มาให้อาหารหมู มื้อนี้กินปาล์มเลยพี่น้อง กินปาล์มสดแต่เช้าเลย เอาไป กินหลายๆ เด้อเจ้า นี่ล่ะพี่น้อง ปาล์มน้ำมัน บ่นะ ให้กินไอ้กากมันแล้วก็เสริมด้วยปาล์มพี่น้อง ให้เขากินไปเลย แซ่บคักเลยล่ะ เอาละ เอาละ แม่น แม่น เอาไป เอา โอม กินไปโลด เป็นปาล์มสดพี่น้อง ถ้าพี่น้องเลี้ยงอย่าให้กินหลายเด้อ ให้กินพอประมาณครับพอ อันนี้ผมให้กินประมาณโตละโล มันอิ่มนิ่งพี่น้อง อิ่มทน แล้วเขาก็บ่ค่อยงอแง นี่เจ้าปัง กินไป เจ้าปังเอ้ย แบ่งให้กินไปพี่น้อง โตละโล โตละโล ผมให้กินมื้อละเวลาเท่านั้นเด้อ ปาล์มนี่ แต่ว่าพี่น้องท่านใดที่เลี้ยงนี่นะ แนะนำให้กินเทื่อละหน่อยไปก่อนนะ โดยเฉพาะตอนแลงนี่อย่างดีเลย ก่อนเพิ่นนอนนะ ประมาณสัก 6 โมงแลงนี่ให้กินนี่ ช่วงหมูพักผ่อนนี่ เอาหมูสิอ้วนเป็นพิเศษ